แม่สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะไปเยี่ยมบ้านผู้ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นะครับ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ ของเขตเทศบาลเมืองยโสธรนะครับ วันนี้เราก็จะลงพื้นที่ สี่ รายนะครับ โดยในห้วงของวันแม่นะครับ มันเป็นเหมือนการแบ่งปันนะครับ แล้วก็ไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะครับ ของพี่น้องชาวยโสธรนะครับ โดยวันนี้ก็จะมีท่านนายกแบงค์นะครับ เป็นนำทีมนะครับ มีท่าน เลขาท่านที่ปรึกษานะครับ ท่านสทรวมทั้ง นักพัฒนาชุมชนของกองสวัสดิการนะครับ ไป ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เยี่ยมพบปะพี่น้องนะครับ แม่และเด็กนะครับ โดยวันนี้ก็จะมีตัวของเอาแมสนะครับ แล้วก็ขนมนะครับ เอาไปฝากกับ แต่ละครอบครัวด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับ ทั้ง อี พี เลย ทั้งคลิปเลยนะครับ โอเค ถ้างั้นไปกันเลยครับ
อ่าโอเคอันนี้ฝากคุณพ่อไว้ ครับโอเคดีใจนะครับสวัสดีครับ นี่ยังกับแม่ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ สามารถติดตามข้อมูล คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้ที่ เฟซบุ๊ก เทศบาลเมืองยโสธรนะคะ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์กองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองยโสธรนะคะ หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด ต่อ สอง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ
ครับช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์แพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะครับผมก็ขอให้ประชาชนชาวเขตเทศบาลเมืองยโสธรและจังหวัดยโสธร ร่วมกันดูแลสุขภาพป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับโดยการใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็มีพกเจลล้างมือนะครับ ด้วยความห่วงของเทศบาลเมืองยโสธรครับขอบคุณครับ